หลังจากที่แมนยูไนเต็ดแพ้สเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ อยากชวนทุกคนคุยผมในคลิปนี้นิดนึงครับว่าเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ รู้สึกแบบเดียวผมหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้ครับแมนยูแพ้ครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ ไม่ได้รู้สึกถึงแบบเสียใจ หรือว่าทุกข์ร้อนใจใดๆทั้งสิ้น ใครมาล้อก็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 ล้อได้ครับ ก็ไม่มีปัญหา คือทุกอย่างตอนนี้ครับ มันเป็นสภาพที่ต้องบอกว่าชาชินไปหมดแล้ว ชาชินแบบว่ามึงจะแพ้กี่นัดก็ไม่มีปัญหา ฤดูกาลนี้มึงจะจบอันดับที่สิบห้าก็ได้ สิบหกก็ได้ สิบเจ็ดก็ได้ คือถ้าเกิดดูจากแต้มนะเวลานี้ครับ มันก็พรีเมียร์ลีกเหมือนมันไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับ คือแต้มถ้าจำไม่ผิดนะ ห่างจากโซนสีแดงตอนนี้สิบสองแต้มด้วยกัน แล้วก็ห่างจากทีมอันดับที่สิบเจ็ดน่าจะเป็นวูฟตอนนี้ ห่างอยู่สิบแต้ม ซึ่งถามว่าแมนยูจะโอกาสตกชั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ห่วยถึงขั้นจะตกชั้นหรอกครับ เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตัน อิปสวิช เลสเตอร์ ก็ยังดูแย่กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่แมนยูมีโอกาสที่จะจบอันดับที่สิบเจ็ดมีโอกาสไหม ผมมองว่าฤดูกาลนี้มีโอกาสนะครับ ก็นั่นแหละเป็นอะไรที่ต้องลุ้นกัน คือจะลุ้นให้ขึ้นไปอยู่ไออันดับเลขตัวเดียวอะครับ ผมบอกเลยว่ามึงจะไปลุ้นได้ยังไง มึงยังชนะสองเกมติดต่อยังไม่ได้เลย ชนะสองเกมติดต่อไม่ได้แล้วมึงจะไปลุ้นอะไรกับการจบเลขตัวเดียวมันมันไม่ไม่ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกครับ ก็ลุ้นว่าปีนี้จะจบอันดับเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากทรงแบบนี้นะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้แหละแมนยู สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าผมอยากให้จบ สิบสี่ เพราะว่าแต่จะได้ร้องเพลงพิเศษไง สิบสี่ ครั้งนะครับ อ่า ใครจะล้อก็ล้อนะ เฉยๆ ลูกไม่รู้สึกอะไรนะ เหมือนเมื่อกี้ไปทำรายการที่ขอบสนามมา ไปไลฟ์กับขอบสนามครับ ไปไลฟ์กับน้องหลา น้องไฮ น้องเกม แล้วก็น้องจิวมา ไปไลฟ์กันห้าคนนะครับ จบเกมไปเกมมันก็ล้อโน่นนั่นนี่ ถึงขั้นในเกมพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ ไอเกมบอกว่าพี่แพ้แล้ววะ ผมแม่งไม่รู้จะล้ออะไรแล้ววะ เสมอได้ไหมวะ ผมอยากทายสกอร์ให้มันถูกอะ ถึงขั้นว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอะครับ เขาไม่อยากล้อแล้วอะครับ คิดดูเองนะ มันชาชินแล้ว คนล้อก็ชาชิน คนแพ้ผมก็ชาชินนะครับ คือพรีเมียร์ลีกตอนนี้คือถ้าเป็นเกม เอฟ ซี ออนไลน์ครับ กด yes ได้อย่างเงี้ย อยากกด yes เลยนะครับ อยากลุ้นแค่ยูโรป้าอย่างเดียว ลุ้นแค่ เอฟ เอ ครับอย่างเดียวแล้วตอนนี้ คือหมดสนุกแล้วสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกครับ ส่วนเกมในวันนี้นะครับ พูดถึงนิดนึงแล้วกันนะว่า เอาจริงๆก็ถามว่าน่าเสียดายไหมแมนยูไนเต็ดที่ไม่มีแต้มวันนี้ครับ ก็ใช้คำว่าเสียดายมาก เพราะสเปอร์ก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเหมือนกันนะครับ สเปอร์ไม่มีอะไรเลยวันนี้ เกมรุกครับ ซอนเนงมินก็ฟอร์มตก มาทิสเตลดีแล้วครับที่แมนยูไม่เอามา มาทิสเตลนี่ก็ไม่มีอะไรเลยครับไม้ไร้สักแมวหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็เดยันคูลูเซฟกี้ก็ธรรมดา โดดเด่นที่สุดในเกมรุกของสเปอร์คือเจมแมดดิสันที่ยิงประตูได้ยังมีจังหวะที่ตัดบอลเปิดบอลที่แม่นยำอยู่นะครับที่น่ากลัวส่วนแดนกลางก็ไม่เท่าไหร่นะครับคาเซมิโร่ของเราก็เล่นได้สบายเกมรับก็เฉยๆ คือ สเปอร์ก็ไม่ได้ดีเลยครับไม่ได้ดีเลย แต่แมนยูเราแม่งเผาว่าครับ แย่กว่าครับเผาว่าเผาว่าเลย คือมันมีโอกาสที่จะ จบสกอร์ได้ครึ่งแรกเราเห็นกันใช่ไหมครับจังหวะที่แมนยูโหมบุกเข้าใส่ มีโอกาสยิงโดยฮอยลุนกานาโชสองครั้งโดยเพราะไอ้ครั้งที่แบบว่าหลุดทางด้านซ้ายกรอบเขตโทษแล้วก็มึงยิงข้ามคานออกไปครับจังหวะนั้นมึงหลุดไปแม่งคนเดียวโดดๆไม่โลดไม่ผลไม่เกี่ยวไม่คล้องไม่รบกวนใครครับ โทษนะครับจังหวะนั้นให้ผมรามอสพัทลุงไปยิงครับผมแม่งยิงเข้าเลย ยิงเบียดเสาแรกก็ได้ปั่นเข้าเสาไกลถึงแม้ถึงว่ามึงจะยิงไม่เข้าแต่ว่ามึงก็ควรจะยิงตรงกรอบไหมมีพื้นที่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายเสียดายนะครับ นั่นแหละครับ ส่วนครึ่งหลัง ก็เหมือนว่าจะวูบวาบอยู่วูบวาบเฮ้ยเปิดฉากครึ่งหลังมาดูวูบวาบดูทำเกมรุกเข้าใส่อย่างรวดเร็วโน่นนั่นนี่แต่สุดท้ายพอสเปอร์ก็แก้เกมได้แก้ลำได้ก็ ช่วงสักประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายเกมอะผมรู้สึกโคตรง่วงนอนเลยเกมนี้ง่วงนอนมากสเปอร์ก็ไม่มีอะไรแมนยูก็ไม่มีอะไรนะครับ พูดถึงนักเตะที่เล่นนิดนึงวันนี้นะครับถ้าเล่นดีผมชอบอยู่สองคนวันนี้ของแมนยูไนเต็ดครับอ่ะสามแล้วกันให้สาม คนแรกที่ชอบในวันนี้ที่ดูโดดเด่นนะครับก็โจชัวเซิร์กซีวันนี้มันถือว่าทำได้ดีนะถึงแม้ว่าอาจจะมีลูกโหม่งที่มันโหม่งเหลี่ยมบางไปนิดนึงแต่โดยรวมวันนี้ไอ้เซิร์กซีก็ถือว่าเล่นได้ดีกว่าในหลายๆเกมนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าเลือกเลือกคนใดคนหนึ่งนะ ผมขอเลือกเซิร์กซีดีกว่าเป็นประโยชน์กว่าฮอยลุนฮอยลุนไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมาพูดถึงนะครับ ส่วนคนที่สองที่ชอบนั่นก็คือแพทริกดอกูดอมึงดอกูดอใครก็ได้ครับไม่ต้องเถียงกันนะครับ ใช้ได้ดอกูผมว่าดูดีมีอนาคตนะครับแล้วก็รูปร่างอะไรดีจังหวะการ เติมเกมรุกขยันวิ่งขึ้นวิ่งลงการเบียดโน่นนั่นนี่เซนบงเซนบอลอะไรต่างๆอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นวิงแบ็กที่โอเคน่าจะยึดตัวจริงได้ก็พอมีอนาคตอยู่นะครับ อีกคนหนึ่งเกมรับมาไทเดลิกก็ถือว่าก็ทำได้ดีนะครับถ้าไม่นับจังหวะที่เขาไปพลาดที่ไม่ได้ตามประกบ เจมส์แมดดิสันลูกที่เสียประตูครับที่เหลือก็ถือว่าเล่นได้โอเคนะครับ สามคนที่เล่นโอเคอยู่แต่ว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ธรรมดาธรรมดา ส่วนที่ห่วยแตกสุดๆนะห่วยแตกที่ได้เรียกเผานัดเลยนะครับ คนแรกเลย รันมุดฮอยลุนฮอยลุนนี่โอ้โห มันแถมตัวให้คู่ต่อสู้ฟรีหนึ่งคนนะครับแม่งมึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้ฮอยลุนนะครับ แบบโอ้โหราคาเจ็ดสิบกว่าล้านยูโรแมนยูแบบ โอ้โหตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับ คือปล่อยนะครับขาดทุนก็ต้องปล่อยเพราะว่าถ้ายังฝืนอยู่แมนยูต่อไปครับยังไงก็ต้องให้เล่นพอต้องให้เล่นก็อย่างที่เห็นนะครับจับบอลก็ไม่ได้วันนี้ครับลองนับดูนะฮอยลุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่เกินห้าวิเสียบอลไม่เกินห้าวิเสียบอลนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ยิงก็ไม่คม หาช่องก็ไม่ดีเสียบอลก็ง่ายนะครับ ก็ ต้องขายโดยด่วนขาดทุนก็ต้องยอมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับคือยังมีฮอยลุนเป็นกองหน้าครับก็เหมือนแถมตัวฟรีกับคู่ต่อสู้หนึ่งตัวครับ ส่วน ที่เหลือ การ์นาโชอีกคนที่ผมรู้สึกผิดหวังกับฟอร์มคือ การ์นาโชมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีอะไรมาบีบบีบลนๆมันหน่อยนะเหมือนที่แบบจะโดนขายอะไรอย่างเงี้ยโดนขายใช่ไหมช่วงนั้นแม่งเล่นดีเลยนะเล่นดีมากเกมที่แล้วมันยังเพิ่งเล่นดีอยู่เลยนะครับพอมาเกมนี้ อีกแล้วเหมือนเดิม คือช่วงไหนที่เราให้ความหวังกับมันเยอะๆมันจะหวังพึ่งไม่ได้เลยการ์นาโชครับ คือถ้าอยากจะเป็นยอดนักเตะนะคือมึงไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับโรนัลโดกับเมสซี่หรืออะไรก็ตาม เอาเป็นว่าเป็นตัวท็อปๆของพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันนะครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยครับขอให้ดีติดต่อสักห้านัดก่อนได้ไหม ตั้งแต่ผมเห็นการ์นาโชเล่นมาครับไม่เคยมีช่วงที่เล่นดีเกินกว่าห้านัดเลยนะครับ เต็มที่สามนัดแล้วก็นัดที่สี่นัดที่ห้าก็มันก็จะฟอร์มห่วยจะเป็นแบบนี้โดยตลอดนะครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง จะเป็นยอดนักเตะฟอร์มมึงต้องสม่ำเสมอก่อน นะครับ ถึงมึงจะเป็นยอดนักเตะได้นะครับผิดหวังมากสองคนนี้โอกาสยิงความนิ่งในต่างๆโอ้โหประสบการณ์มึงมีตั้งเท่าไหร่แล้วโอเคอายุมึงอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกมึงมึงโอ้โหมือ มือมือระดับนี้ครับมันต้อง มันเฉียบต้องเฉียบคมได้แล้วครับช่วงเวลาอายุเท่ากันนะครับเอ็มบัปเป้แม่งคือเขานิ่งแล้วครับแต่การ์นาโชเราอะไรก็ไม่รู้ครับ นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อยากจะบอกแค่ว่าแพ้จนไม่รู้สึกอะไรแล้วครับ แล้วก็กองหน้าของแมนยูไนเต็ดคือ นาทีเนี้ยแมนยูมึงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก่อนเลยนะครับที่เหลือผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากครับแต่ถ้ามึงเปลี่ยนแค่จุดเดียวมึงเปลี่ยนแค่กองหน้าตัวเป้านะเอาฮอยลุนออกแล้วหาศูนย์หน้าตัวเป้าดีๆมาสักคนหนึ่งใครก็ได้ที่มันเล่นกับเพื่อนได้ครับจบสกอร์ได้ดีสักนิดนึงนะครับ ผมเชื่อว่าแมนยูจะดีขึ้นกว่านี้อีกเป็นกองกองหน้าของกองหน้าตัวเป้าตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยเล่นเหมือนแม่งเล่นแค่สิบคนนะครับแถมตัวให้กับคู่ต่อสู้คนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆแล้วครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่านะแพ้จนชาชินแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไปด้วยนะครับ สุดท้ายเอาฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้นะครับ กับแคมเปญ Swift Your Up ครับ รับ Suzuki Worry Free Program ครับ นาน หนึ่ง เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุดกว่า ห้าหมื่น บาทด้วยกันนะครับ พร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ มีกล้องหน้ารถแถมให้ด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มารีบรับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือว่าสอบถามแล้วก็ไปขับได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ฝากด้วยเลยกันนะครับ กับรถยนต์คุณภาพอย่าง ซูซูกิครับ